ำนวนมาก
สวัสดีนะฮะ FC หมออารี
การที่พระภิกษุสามเณรอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก
นะครับ วันนี้หมออารีก็มาได้มา
ถ้าจะให้เป็นไปด้วยความผาสุก
วัดโมลีโลกยารามนะมาเยี่ยมลูกเณร
เป็นไปด้วยความสะดวกสบาย
แล้วก็ นำน้ำนะครับ
ก็ต้องอาศัยความอุปถัมภ์ค้ำชูจาก
300แพ็คนะฮะซึ่งมีนะครับ
ญาติโยมท่านคณบดีทุกท่าน ที่เล็งเห็นความสำคัญของพระภิกษุสามเณรผู้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม
FC ลูกค้าหมออารีนะครับ แล้วก็ท่านที่ ร่วมบุญกันมาทุกๆท่านด้วยนะครับร่วมกันอนุโมทนาสาธุร่วมกัน
ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี นอกจากจะเป็นการ
นะเนี่ยลูกสามเณรเหล่านี้นะพระนะฮะท่าน
ถวายภัตตาหาร บำรุงร่างกาย
ที่นี่ประมาณ
แด่พระภิกษุสามเณรแล้ว
น่าจะ 1,000 รูปได้นะฮะปีนี้นะครับเนาะเยอะนะครับนะ
อีกนัยหนึ่งก็ถือว่าเป็นการถวายกำลังใจ
วันนี้หมออารีก็มีโอกาสนะครับเนาะมีญาติโยมมีลูกค้าหมออารี FC หมออารี
แก่พระภิกษุสามเณร ที่ มาร่วมกันศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้
ได้ร่วมบุญกันมานะครับนำน้ำมาถวายนะฮะ 300 แพ็คนะครับนะ ท่านได้เห็นคลิปนี้ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับเนาะ
ถือว่า ญาติโยมทั้งหลายได้ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา
หากท่านใดสนใจอยากจะมานะฮะร่วมถวายน้ำถวายอาหารนะฮะ
ได้อุปถัมภ์ค้ำชู บำรุงพระภิกษุสามเณรถือว่าอุปถัมภ์แก่พระพุทธศาสนา
ก็ขอเรียนเชิญมาได้ที่นี่นะครับเนาะนะฮะที่วัด โมลีโลกยารามเลย
วันนี้
นะฮะ
ก็ขอ
ตอนนี้น้ำนะฮะน้ำนะฮะไม่พอนะไม่พอฉันนะฮะก็
ได้เห็นอาราธนาพระภิกษุสามเณรทุกรูป นะครับ ที่อยู่ในภายในสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามของเรา
พระเณรเยอะนะครับ นะฮะหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมานะฮะ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว ก็ขออาราธนาพระภิกษุสามเณร
อยากจะร่วม กับหมออารีก็ได้นะครับเนาะผ่านทางหมออารีก็ได้นะครับเนาะเราจะมาทำบุญตรงนี้ร่วมกัน
ได้ ออกมารับสายทานศรัทธาจากสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมกันตักบาตรถวายภัตตาหารเพลในวันนี้
นะครับ ท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับเนาะนะฮะ
มีภัตตาหารเป็นจำนวนมากญาติโยมมาเป็นี่
น ฮะอันนี้ได้บุญจริงๆนะฮะได้บุญนะฮะทุกบาททุกสตางค์ได้บุญแน่นอนนะครับนะ
จำนวนมาก และก็ นอกจากจะเป็นการทำบุญ
เห็นไหมครับในลูกเนี่ยมาจากต่างจังหวัดก็ฮะมา
ถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ยัง
จากหลายๆที่ต่างๆที่
ปรารภ
นะเพื่อมาร่ำเรียนนะฮะปริยัติธรรมนะครับเนาะ
ญาติพี่น้องที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
เพื่อศึกษาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับเนาะ
ถือว่าทำหน้าที่
นะฮะท่านใดจะเป็นเพชรนะฮะท่านใดจะเป็นพลอยท่านใดจะเป็นดินนะครับเนาะ
ของ ลูกหลานผู้ยังมีชีวิตอยู่
ก็อยู่กับความพยายามนะฮะของท่าน
ได้ ระลึก ถึงอุปการะคุณของบุพการี
ทุกๆรูปนะฮะที่อยู่ในที่นี้นะครับนะ
โดยเฉพาะวันนี้มาทำบุญเป็นพิเศษให้กับคุณแม่กอบกนกปัญจมนัส
ทุกๆที่นะฮะนะ บางทีเพชรแม้จะหายากแต่เราก็เห็นนะครับมาเห็นนะฮะ
ผู้ถึงแก่กรรมไป
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราทำบุญนะฮะ
ธรรมดาว่าการถวาย
สร้างคนสร้างปัญญานะฮะ
ทักษิณาหรือว่าการทำบุญ
จะดีที่สุดนะครับเนาะเพราะท่านเหล่านี้จะได้นำ
ในพระพุทธศาสนานี้ ก็เพื่อจะให้เกิดบุญกุศลทั้งแก่ตนเอง
พระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธองค์นะฮะไปเผยแผ่ในวันข้างหน้า
และทั้งแก่ปิยชนคนผู้เป็นที่รัก
นะครับนะ ฉะนั้นการทำบุญตรงนี้นะครับนะไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปิยชนคนผู้เป็นที่รักที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
เพราะหนึ่งใน ทุกๆรูปเหล่านี้นะฮะนะจะต้องมีแน่นอนนะ
ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่เป็นเพชรนะที่เป็นพลอยนะครับ
เมื่อระลึกถึงคุณงามความดีที่เคยได้บำเพ็ญร่วมกันมาที่เคยอุปการะเกื้อกูลกันมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
ให้เราเห็น นะฮะสืบทอดต่อพระพุทธศาสนาเราไป ในวันข้างหน้านะฮะวันนี้นะฮะหมออารีก็ ได้มาร่วมบุญนะฮะถวายน้ำนะ300 แพ็คนะฮะด้วย
ผู้ไป เดินทางไกลไปแล้ว
การร่วมบุญร่วมใจนะฮะจาก FC จากนะฮะลูกค้าของหมออารีนะฮะที่มานวดที่ร้านก็ดีนะฮะร่วมบุญกันมานะครับเนาะขอขอบพระคุณนะฮะ
ไม่สามารถจะบำเพ็ญกุศลได้ ผู้ที่อยู่ถ้ายังระลึกนึกถึง ก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องบำเพ็ญกุศลคุณงามความดี
ทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้นะฮะร่วมกันอนุโมทนาสาธุ
แล้ว แผ่บุญกุศลนี้
บุญร่วมกันนะครับเนาะกับหมออารีนะ
ไปให้แก่ญาติที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ครั้งหน้านะท่านใดอยากจะร่วมบุญกับหมออารีก็ขอเรียนเชิญหรือจะมาที่วัดเลยก็ได้นะครับเนาะ
แม้ถ้าว่า ญาติเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิที่สามารถ
ที่วัดโมลีโลกยารามนะครับเนาะมาได้เลยนะครับเนาะ
จะอนุโมทนาในกุศลเจตนาคุณงามความดีนี้ได้
ทุกๆวันนะครับเนาะนะฮะ
ท่านก็จะต้องอนุโมทนาและก็รับบุญกุศลคุณงามความดีนี้ไป
เนี่ยพระเณรเยอะมากนะฮะนี่ฮะไม่ใช่น้อยเลยนะครับนะ
บุญที่ทำในวันนี้
นี่ฮะน้ำนะครับน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนาะ
ก็จะได้ทั้งแก่ท่านเจ้าภาพ ได้ทั้งแก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ช่วงนี้น้ำขาดแคลนบ่อยมากเลยเพราะลูกเณรพระที่มาเรียนปริยัติมาเรียนบาลีที่นี่
แต่ ถ้า ญาติเหล่านั้น
ต้องทานนะครับเนาะต้องฉันทุกๆวัน
ไม่สามารถจะอนุโมทนาได้
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนาะ
ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่
ท่านใดนะฮะ
บุญนี้ก็ยังไม่สูญเปล่า
อยากมาร่วมบุญอยากมาทำบุญที่วัดโมลีโลกายารามนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่า
ยังตกเป็นของ ผู้กระทำ เจ้าภาพทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้
นี่เป็นการสร้างบุญสร้างปัญญานะครับสร้างคนนะครับนะ
ก็ยังมีส่วนแห่งบุญกุศลนี้อยู่
ยิ่งเราสร้างพระเณรนะครับให้มีปัญญานะครับให้มีความรู้
และก็เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่า
ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาในวันข้างหน้านะครับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ
บุญที่ท่านทำในวันนี้ ไม่เสียประโยชน์เลย
หาที่เปรียบไม่ได้นะการให้ทำเป็นทานท่านบอกว่า
มีแต่จะได้ประโยชน์ทั้งแก่ตนทั้งแก่ผู้อื่น
เหนือยิ่งกว่าการให้ทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราให้ปัญญานะครับ
ในนามของคณะสงฆ์วัดโมลีโลกยารามพระภิกษุสามเณรทุกรูป
ให้ ถือว่าเราเป็นผู้สนับสนุนนะฮะ
ก็จึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกท่านทุกคน
ให้ปัญญาให้ความรู้นะครับที่ท่านมาร่ำเรียนเหล่านี้ที่ท่านมาเรียนนะฮะ มาเรียนมาประพฤติปฏิบัตินะครับเนาะ
ที่ได้เสียสละทรัพย์อันหามาได้โดยยาก
เพื่อนำความรู้เหล่านี้ไปเผยแผ่นะครับในพุทธศาสนา
หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของท่าน เอามา
ต่อไปในวันข้างหน้านะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะ
เปลี่ยนเป็นภัตตาหาร
ก็
บำรุงร่างกายพระภิกษุสามเณรให้พระภิกษุสามเณรมี
นะให้ท่านดูเอานะครับนะนี่ นะอันนี้ได้บุญจริงๆนะครับนะ
สุขภาพพลานามัยทั้งมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน
นี่ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ท่านไม่สะดวกเป็น ถวายเป็นปัจจัยก็ซื้อนะครับซื้อน้ำซื้อข้าว นะครับมาถวายได้เลยนะครับเนาะ
ก็จึงขออนุโมทนาแด่ท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมประพฤติ
นะสบายใจด้วยนะครับเนาะเนี่ยฮะได้บุญเต็มๆนะครับ นะฮะ
คุณโยมมุทิตาปัญจมนะพร้อมด้วยครอบครัวและญาติพี่น้อง
พระ เณรนะครับเป็น ร้อยรูปพันรูปนะครับไม่ใช่จะทำบุญได้ที่ไหนได้ง่ายๆนะครับนะ
ที่มาทำบุญบำเพ็ญกุศล
เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดนะฮะที่สนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครบ ชาตการให้กับคุณแม่กอบกนกปัญจมนะ
นะฮะ มาที่นี่ได้เลยนะที่วัดโมลีโลกยารามนะครับ
ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวาระพิเศษของท่าน
ลูกเณรหมออาลีก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกันนะปีนี้นะครับปีนี้ก็เรียน
และอีกคณะหนึ่งก็คือคณะของคุณนักเรียนบาลี
ปท .3 แล้วนะครับเนาะ 1 2 ผ่านไปแล้วนะครับเนาะ
สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน
หมออาลีก็จะลุ้นว่า ปท .3 ปีนี้จะผ่านไหมนะครับนะฮะ
ส ลอดจนถึง
ก็มีโอกาสถือโอกาสได้มานะฮะร่วมบุญด้วยนะฮะ
ญาติโยมทั้งหลายที่ ได้มาช่วยกันกระทำ
หมออารีมา2 วัน2 ครั้งนะครับเนาะมาดูน้ำไม่มีน้ำสักวันเลยนะครับเนาะเพราะว่าน้ำท่านฉันไม่พอนะครับ
ความขวนขวาย ในสิ่งที่เป็นกุศลในวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
นะฮะ ก็น่าเอ็นดูนะครับเนาะ
คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไป
ท่านเหล่านี้นะครับเนาะเป็น
ในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม
คน บุคลากรที่สำคัญของทาง
น้อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์และไซ
พระพุทธศาสนานะครับหากไม่ได้ท่านเหล่านี้นะครับ เรียนศึกษาปริยัติแล้วก็เผยแผ่
ขอความคิดความปรารถนา นั้นๆของท่านทั้งหลาย
ในวันข้างหน้านะครับศาสนาเราก็คงจะ
จงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอ
อยู่ยากลำบากนะครับเนาะ เพราะว่าไม่มีนะฮะใครนะฮะได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนอีย่างถูกต้องถูกวิธี
ญ และม เจ้าภาพน้ำปานะอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขอ
นะครับนะเพราะเราต้องเรียนนะครับเนาะเพราะนั้นท่านเหล่านี้นะครับ
เอ่ยนามไว้ณที่นี้
บางท่านก็มากางเต็นท์นอนนะครับนะไม่มีกุฏิอยู่นะครับกางเต็นท์นอนใต้ศาลาบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ผู้เป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะแก่พระภิกษุสามเณรสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามประจำวันที่
เพราะพระเณรเยอะมากเลยนะครับที่พักไม่เพียงพอนะครับนะ
1เดือนมิถุนายนพุทธศักราช
ท่านก็ยังอุตสาหะนะฮะมาร่ำเรียนนะวิชาความรู้นะครับเนาะ
2568 นี้ ก็คือคุณโยมเอี่ยมบริบูรณ์ประเสริฐ
นะ ท่านใดนะครับเนาะอยากร่วมบุญหรืออยากจะมาทำบุญที่นี่ก็ขอเรียนเชิญนะที่วัด
ได้มาถวาย น้ำปานะแก่พระภิกษุสามเณรผู้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลีที่สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้
โมลีโลกยาราม หรืออยากร่วมบุญผ่านนะครับทางหมออารีก็ขอเรียนเชิญนะรับรองทุกบาททุกสตางค์นะถึงแน่นอนนะครับ
ก็ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขกายสบายใจเช่นเดียวกัน
นะฮะเพราะว่า เรานะครับ เรา
ขอบุญนี้จงเป็นพลวปัจจัยให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
เห็นแบบนี้นะครับเราก็มีจิตใจศรัทธาได้สร้าง
ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ
ถือว่าได้ร่วมสร้างปัญญานะครับให้
ก็ขอใช้เสียงนี้ประเดียงไปยังพระภิกษุสามเณรที่ยังอยู่ภายในคณะนะครับที่ยังไม่ได้ออกมารับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือให้พระเณรนะครับที่มาเรียนที่นี่นะครับเนาะ ได้
บิณฑบาต
ร่ำเรียนนะให้
จากญาติโยมที่ชมครัว
มีสุขภาพแข็งแรงนะครับต้องไม่ขาดแคลนนะครับ
เวลานี้ก็ ยังเป็น
นะฮะ
เวลาที่ญาติโยมทุกท่านได้ตักบาตรอยู่
นี่ฮะ เยอะนะครับนี่เห็นไหมฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับนะ
พระภิกษุสามเณรรูปใด
ที่หมออารีถ่ายมานี่ก็นานนะฮะนี่ยังไม่หมดนะ
ที่ยังไม่ได้ รับบิณฑบาตก็ขอนิมนต์ครับออกมารับโดยพร้อมเพรียงกัน
พระเณรเป็นพันนะครับนะ ฮะนี่เห็นไหมครับ นี่ยังมีวัดนะฮะแบบที่เราต้องทำบุญแบบนี้นะฮะที่ได้บุญแบบนี้เนี่ยนะอยู่นะครับเนาะ บางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเนาะ หมอลีอยากจะเผยแผ่ให้ท่านได้รับรู้ได้เห็นกันนะทั่วๆถึงนะฮะ จะรู้ว่าถึงแม้ท่านจะเป็นวัดใหญ่นะครับแต่
และช่วงนี้สำหรับพระภิกษุสามเณรที่มาอยู่ใหม่
นะครับท่านก็บางสิ่งบางอย่างก็ขาดแคลนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ที่ยังไม่ได้ ขึ้นชั้นเรียน โดยเฉพาะชั้นเตรียม
พระเณรเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะจริงๆนะฮะนะบางทีบางอย่างก็ขาดแคลนไม่เพียงพอ
บาลีไวยากรณ์ ยังมีอยู่หลายรูปถ้า
นะท่านใดสนใจมาร่วมบุญที่นี่ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับนะ
ยังไม่ได้ขึ้นชั้นเรียนก็ขอให้รีบขวนขวายในการท่องสูตร
ฮะนี่ฮะ ร่วมกันคนละเล็กละน้อยนะครับเนาะนะมาช่วยกันร่วมบุญร่วมกันนะครับ
นะครับ เพราะว่า ใน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะมีการสอบคัดห้องอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสร้างปัญญานะครับเพื่อเป็น การสนับสนุนทางพระพุทธศาสนานะครับ
สำหรับพระภิกษุสามเณรที่ยังไม่ได้ขึ้นชั้นเรียน
นะฮะ ไม่ใช่ใครจะมีโอกาสนะครับถ้าหากเราไม่สละนะครับ
เตรียมบาลีไวยากรณ์
เราก็ไม่ได้ทำนะครับเนาะ
ถ้า ยังไม่ได้ขึ้นชั้นกับเขา
เล็กมีเล็กมีน้อยก็ทำไปตามกำลังศรัทธาเนาะนะครับ
เราอาจจะ ไม่ได้เรียนจะเสียโอกาสในการที่มาอยู่สำนักเรียนแห่งนี้เพราะฉะนั้น
นะฮะ ถึงท่านใดไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญเอาก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ
ขอให้พระภิกษุสามเณรทุกรูป
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่พอมีกำลังเนาะ
กระทำไว้ในใจว่าเราจะต้อง
ที่จะช่วยก็ขอเรียนเชิญนะครับเนาะมาช่วยกันนะครับ
เรียนกับเขาให้ได้ สำหรับรูปใดที่ยัง อ่านหนังสือไม่คล่องโดยเฉพาะน้องๆสามเณรที่
กว่าจะได้สอบกว่าจะครบปีนะครับเนาะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเนาะ
อ่านหนังสือ ยังไม่คล่องก็ขอให้
เพราะท่านเหล่านี้นะฮะทุกๆรูปก็อดหลับขับตานอนเรียนบางทีเรียน6
ทำความเพียรให้เป็นพิเศษ
ทุ่มตี 1ตี 2ก็มีนะครับ
อย่าได้
นะไม่ใช่
ปล่อยเวลาให้
ง่ายๆเลยนะครับ
ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เดี๋ยวเราจะเสียโอกาส
บางรูปในสอบ 4 ปี 5 ปีกว่าจะได้ประโยคหนึ่งนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
เพราะสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
นะดูฮะเราดูเห็นความสุขความชื่นมื่นนะความชื่นอกชื่นใจ
เอากลับมาไม่ได้ก็คือเวลาที่เราปล่อยให้ผ่านเลยไปนี่แหละ
นะฮะนี่ฮะ
ถ้าเราปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการท่องสู้
เห็นไหมฮะ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาเราเรียนก็จะเกิดกับเรา
เนี่ยหมอดีถ่ายจะ10 นาทีแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหม
แต่ถ้าเราปล่อยเวลานี้ไป
ยังไม่หมดนะฮะเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะฮะดูฮะ
ด้วยการเล่นหรือ
นู่นฮะนู่นกำลังเดินไปฮะก็ไปหาที่ฉัน
ไม่ทำอะไรเลย สิ่งที่เราจะได้ก็คือความเสื่อ
นะฮะเห็นไหมเนี่ย นี่ฮะเยอะนะฮะเยอะนะฮะ
มจากความรู้ เสื่อมจากโอกาส
เนี่ยอยากจะได้เห็นให้เห็นภาพเองเลยว่า
ขอให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปโดยเฉพาะที่มาอยู่ใหม่ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เยอะขนาดไหนเยอะแค่ไหนนะครับเนาะนะฮะ
ให้
นี่ฮะ
ทำความขวนขวายให้มากขึ้นนะครับ
ดูเอานะครับเนาะเนี่ยคือบุญล้วนๆนะฮะหากเรามีโอกาสได้มาสนับสนุน ได้มาช่วยนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือสามเณรทุกๆรูปที่อยู่ที่นี่นะครับเนาะหรือที่ไหนก็ตามแต่นะครับเนาะเราถือว่าเป็นบุญ นะฮะเป็นบุญนะ มีสิ่งเดียวที่เราจะนำไปได้ก็คือความดีนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความชั่วนะครับเนาะแล้วแต่เราจะเลือกทำนะครับเนาะว่าเราอยากทำอะไรนะเราสามารถเลือกได้นะครับเนาะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างตายไปไม่มีใครเอาอะไรไปได้ด้วยนะนอกยกเว้นความดีนะครับแล้วก็ความชั่วเท่านั้นนะครับ นะฮะก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เห็นภาพนี้คลิปนี้ก็ร่วมกันอนุโมทนา สาธุบุญกับหมออารีในวันนี้ด้วยนะครับเนาะโดยการถวายน้ำ300 แพ็คนะฮะร่วมแรงร่วมใจกันกับ FC หมออารีกับคุณลูกค้าที่มานวดที่ร้าน
ครับพระภิกษุสามเณร
ได้ร่วมบุญกันมานะลองฟังหมออารีเองนะครับก็คงช่วยได้ไม่ได้มากนะครับเนาะ
นะครับ ที่ยังไม่ได้รับภัตตาหารก็นิมนต์
นะฮะ หาก ไม่ได้ท่านเหล่านี้ช่วยร่วมกัน
นะครับ
ร่วมช่วยกันก็คงจะ
เดี๋ยวก็เข้าไปด้วยกันก็เพลิดเพลินนะทีนี้
ไม่ได้มีบุญใหญ่แบบนี้นะครับเนาะ
นี่คณะ
ต้อง อนุโมทนาสาธุบุญทุกกับทุกท่านด้วยนะครับนะสาธุสาธุครับ
ของ แม่ชี ชูชัย